วันนี้เรามาทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องตัดหญ้าติดรถแมคโคร รุ่น EXC-H ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ เมตร ใบตัดแบบใบค้อน ที่จัดส่งให้ลูกค้า อบตเกรียงไกร จังหวัดนครสวรรค์ครับ พื้นที่วันนี้เป็นหญ้าขึ้นรกระดับกลางๆ สภาพแน่นและยาวกำลังดี เหมาะสำหรับทดสอบการตัดจริงแบบชัดเจน และทันทีที่เริ่มวางหัวคัตเต้ลง คุณจะเห็นเลยว่าใบค้อนของรุ่นนี้ให้แรงฟาดที่สม่ำเสมอมาก ด้วยรอบการหมุนที่ต่อเนื่อง แรงเฉือนที่หนักแน่นทำให้หญ้าถูกตัดเรียบตั้งแต่ต้นแรกจนถึงต้นสุดท้ายแบบแทบไม่ต้องวนซ้ำ เรียกว่าแวบเดียวเนียนกริบสมชื่อจริง ๆ ครับ และด้วยความกว้าง หนึ่งจุดศูนย์ เมตรทำให้การทำงานในพื้นที่โล่งหรือพื้นที่ยาวเป็นทาง สามารถทำได้เร็วขึ้นกว่าการใช้เครื่องมือทั่วไปหลายเท่า ประหยัดเวลา ประหยัดแรง และยังช่วยลดรอบการทำงานของรถแมคโครได้อีกด้วย จุดเด่นอีกอย่างคือ โครงสร้างชุดตักที่แข็งแรง ทนทาน รองรับหญ้าหนา หญ้าเหนียว หรือวัชพืชแบบก้านแข็งได้เป็นอย่างดี ไม่สะดุด ไม่สั่น และไม่สะสมเศษหญ้าจนทำให้เครื่องหน่วง วันนี้การทดสอบผ่านไปอย่างราบรื่นครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือพื้นหญ้าที่ถูกตัดออกอย่างเรียบสวย ไม่มีแหว่ง ไม่มีเป็นคลื่น งานลักษณะนี้อบตสามารถนำไปใช้ดูแลถนนในชุมชน ทางสาธารณะ หรือพื้นที่สาธารณประโยชน์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ EXC-H รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ เมตร ใบค้อน เหมาะกับงานจริงจังแบบนี้ที่สุดครับ แวบเดียว เนียนกริบ ทำงานไว ได้งานเร็ว และให้มาตรฐานงานตัดที่สม่ำเสมอทุกครั้ง